อร์แปดพอดีนะครับแต่ซื้อเผื่อไปสบายเท้ามากผมจะต้องไปซื้ออีกคู่หนึ่งนะครับ
อืม
<laughs> ผมก็จะไปถอยมาอีกคู่หนึ่ง
มันลดอยู่นะตอนนี้
โดยเฉพาะพื้นไวบ้ามมันแม่นเหรออ่า แล้วใส่สบายเท้านะครับเหงื่อไม่ชุ่มเออระบายเหงื่อ
อืม
ของเท้าได้ดีมากเลยนะครับ เปิดตัว Merrell ครับ กับผาสามเหลี่ยมนะครับ
มาพอมา
มาวัดกันว่า Merrell จะพาเราไปถึงผาสามเหลี่ยมด้วยสวัสดิภาพหรือเปล่าสุขภาพของเท้าและนิ้วและเล็บวันนี้ที่จะพากันปีนขึ้นผาสามเหลี่ยมนะครับ กับ เมอเรียวนะครับคนนี้นะครับ <laughs> เมอเรียวนะครับรองเท้าเทรลจาก Merrell นะครับ หลังจากวิ่งมาประมาณ สามสี่ สนามนะครับ นี่เห็นชัดๆเลยนะครับ พื้นไวบรัมไหมครับอ่าไวบรัมนะครับ นะฮะไม่มีระคายเคืองเลยนะครับ อ่าทริปแรกผมขึ้นผาสามเหลี่ยมห้วยกุ๊บกับนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาลุยถนนแอดฟัสขึ้นดอยหัวหมูบนช้างเคียนนะครับสลับกับพื้นดินแดงบ้างนะครับประมาณ สองสาม รอบและวันนี้ ขึ้นจากวังบัวบาน นะครับ ตะกุยขึ้นมาเส้นข้างโรงเรียนศรีเนรูนะครับ กำลังจะกลับลงไปนะครับลักษณะนี้เลยใส่สบายมากครับ มันมากินนิ้วเท้าผมเลยทั้งนิ้วก้อยนิ้วนางนะครับผม อ่าแล้วก็รู้สึกสบายเท้ารู้สึกสบายเท้ามากเลย สุดยอด มาคิดว่าจะเจอรองเท้าที่ถูกใจได้ขนาดนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นสลิปออนนะครับ อ่ามันช่วยให้เรา อ่ากระชับหลังเท้ากระชับได้อีกเยอะ เมอเรียวนะครับ คู่นี้ถอยมา เปิดซิงที่ ผาสามเหลี่ยมเลยนะครับ เป็นเทรล คู่แรกนะครับรองเท้าเทรลคู่แรกของผมนะครับ เอามา ลองที่ผาสามเหลี่ยม เป็นทริปแรกนะครับ แล้วก็ผลของการสวมใส่เป็นยังไง อ่า กลับถึงบ้านแล้วจะ บอกกล่าวเล่าความให้ทุกท่านได้รับฟังนะครับ เพื่อท่านที่ จะลุยป่าลุยเขาอยากจะมีรองเท้าเทรลแต่ว่าราคาไม่หนักไม่แพงแล้วก็ ไม่โดดเด่นไปตามกระแส ของแบรนด์ยี่ห้ออื่นนะครับ ปีนขึ้นไป ชีวิตขาขึ้นครับ นี่ก็ เมอร์เรียล นะจ๊ะ เมอร์เรียล เที่ยวที่สาม สนามที่สาม สนามผาสามเหลี่ยม วันนี้เดินทางกับ เมอร์เรียล นะครับ รู้สึกว่าใส่สบาย ใส่สบายมาก สนามนี้สนามที่สองนะครับของ เมอร์เรียล คู่นี้นะครับ เดี๋ยววิ่งเสร็จจะ ให้ท่านได้ชมพื้นรองเท้านะครับ วันนี้ก็ไปทางสบายๆนะครับ วันนี้ปั่น ดอยสุเทพขุนช้างเคี่ยนกับ เมอร์เรียล ครับ คู่นี้ครับ สนามที่สองนะครับผม ใส่ดีมาก ใส่สบายเท้านะครับใส่แล้วบ่รู้สึกว่าทรมานเท้านะครับ ใส่แล้วแบบโล่งๆเบาๆนะครับบ่บีบบ่บีบเท้าบ่บีบนิ้วนะครับ นี่สนามที่สองแล้วนะครับผมยับยั้งอ่าผมถือว่า ประเมินแล้วว่า สำหรับตีนผมนี่โอเคมากเลยนะครับ ถือว่าโอเคมาก ผ่านนะครับกับ เมอร์เรียล นะครับ อัน มันจะ
มันก็จะซับ
อ่ามันจะดันดันหลังเท้าเราไว้ได้ดีมากแล้วเราก็ใช้เชือกเท้าในการอ่าดึงรั้งอีกทีหนึ่งนะครับแน่นตึบ นะครับแล้วก็ นิ้วเท้าผมพอมันอยู่ในในรองเท้าเมอร์เรียลเนี่ย มันบ่รู้สึกบีบ บ่รู้สึก นิ้วก้อยนิ้วนางขี้กันอะไรแบบนี้บ่มีเลยเพราะฉะนั้น เท้าผมนี่สบายมากเลยอ่ะ แตกต่างจากรองเท้าคู่อื่นๆยี่ห้ออื่นๆมากใส่แล้วรู้สึกว่ามันบิบมันคับมัน อ่าแน่นนะครับแล้วก็นิ้วก้อยเนี่ยเจ็บตลอดแต่ ถ้า เมอร์เรียล เนี่ยดูแบบ เพียวๆแบบนี้นะเหมือนมันจะบีบนะ แต่มันกลับตรงกันข้ามนะครับใส่แล้วมันสบายมากเลยเนี่ยอันนี้ผมเจ็บนิ้วก้อยมาจากการวิ่ง วันนั้นยี่สิบเอ็ดโล วันนั้นใส่ไนกี้เปกัสซัสเทอร์โบทูนะครับนิ้วก้อยนิ้วนางเนี่ยไปนะครับขึ้นแก้ว วันนี้มาใส่ตัวนี้ สบายเลยนะครับแต่ ซื้อเผื่อไว้นะครับเชื่อคนขายเชื่อคนขายก็เลยซื้อเผื่อไว้แทนที่จะเป็นเบอร์ อ่าเบอร์แปดผมซื้อเบอร์เก้า อ่าทุกทีใส่เบอร์แปดเบอร์แปดพอดีนะครับแต่ซื้อเผื่อไปหนึ่งเบอร์คือเบอร์เก้านะครับสำหรับขึ้นดอยลงดอย ก็เลยสบายเท้ามากผมจะต้องไปซื้ออีกคู่หนึ่งนะครับ
อืม
แต่ต้องรอมันลดก่อนนะครับถ้าคนขายบอกว่าลดเมื่อไหร่ <laughs> ผมก็จะไปถอยมาอีกคู่หนึ่ง
มันลดอยู่นะตอนนี้สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ เพราะฉะนั้น เมอร์เรียล นี่มาธรรมดานะครับเออโดยเฉพาะพื้นไหวบ้ามันแม่นเหรอ เนี่ย มาระคายเคืองเลยแม่นเหรอ เนี่ยมีบินก็มีฉีกไหมไม่มีนะครับ อ่า แล้วใส่สบายเท้านะครับเหงื่อไม่ชุ่มนะครับเหงื่อไม่ไหลนะครับ ระบายเท้าได้ดีมากเออระบายเหงื่อ
อืม
ของเท้าได้ดีมากเลยนะครับ ผมใส่สบายมาก อันนี้ไม่ใช่มีผมคนเดียวนะครับที่ยืนยันนะครับซื้อเมียคู่หนึ่ง นะครับตอนนี้มันถูกถูกสุดๆแล้วนะครับถ้าแปลงผมก็ไปซื้อมันหรอก
อืม
นะครับ
<laughs>